บทที่ สี่สิบ การตื่นของสายหลืด เย่เทียนเดินไปหาเนตรมังกรหลังจากกินโอโสถคืนปราณไปแล้วและเอาให้ราชสีห์ขนเพลิงงอ กินแล้วเขาก็มาที่เนตรมังกรที่วางอยู่บนเสมาหินมีค่ายกลครับแวะเย่เทียนเดินไปถึงก็ถามท่านปู่ว่า อัญญประกาศคู่ ท่านปู่ต้องทำอย่างไรขอรับ เย่เทียนถาม ค่ายยิกลอนี้แค่ค่ายกลกดพลังของดวงตาเท่านั้นไม่มีอะไร แค่เจ้าทำลายจุดที่อยู่ต่ำสุดทางซ้ายหนึ่งซุนให้แตกก็พออ ชายชรากล่าว เย่เทียนลงมือทันทีโดยใช้กระบี่วารีเหมันฟันลงตรงที่ชายชราบอกทันที ตู้มอมอมอค่ายกลเกิดรอยร้าวทันทีเย่เทียนตีซ้ำอีกครั้งแต่แรงเก่าๆทำให้รอยร้าวแอตกออก ตุ้มมิลลิเมตร แกรกกอ เรียงงอ แล้วเย่เทียนก็เห็นเนตรมังกรเป็นดวงตาสีทองสดใสมีกลิ่นอายบรรพกาลที่ศักดิ์สิทธิ์ ออกมา เย่เทียนเดินไปและหยิบมันขึ้นมาแล้วถามชายชราว่า ต้องทำอย่างไรต่อท่านปู่ เย่เทียนถาม เจ้าแค่วางบนมือตรงหน้าอกแล้วหลอมหลวมมันซะ ชายรากล่าว แล้วเย่เทียนก็ทำตามที่ชายชรากล่าว ปรากฏพลังมหาศาลได้หมุนวนรอบๆตัวเย่เทียน พลังสีทองได้โอบล้อมตัวของเย่เทียน ก่อนมีแสงสีทองพุ่งเข้าตรงงอหน้าผากของเย่เทียน แสงสีทองเหล่านั้นได้เปล่งประกายสีทองออกทางดวงตาของเย่เทียน ทันทีจนตอนนี้แสงสีทองประกายออกมาจากดาวตาได้หายเข้าไปอีกครั้งพร้อมปรากฏมังกรสีทองตัวหนึ่ง โบยบินออกมาทะยานขึ้นสู่ข้างบนพร้อมค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆแสงสีทองประกายออกมาจากดวงตาของมังกรทองจ้องมองมายังราชสีห์ขนเพลิงที่หมอบอยู่ข้างดีอำให้ราชสีห์ขนเพลิงตัวสั่นหายวอด้วยความหวาดกลัว การหลอมหลวมใช้เวลาไปสามชั่วยามในเวลานี้ข้างนอกถ้าเป็นเวลากลางคืนแล้ว ตอนนี้เย่เทียนได้ค่อยๆลืมตาขึ้นตอนนี้ดวงตาของเย่เทียนได้เปลี่ยนเป็นสีทองแล้ว และมองได้ชัดเจนถึงนอขนาดเห็นแมลงตัวเล็กที่อยู่ในถ้ำนั้นเลย เย่เทียนได้เดินมายังราชสีห์ขนเพลิงแล้วถามว่าเจ้าจะเอาอย่างไรต่อไปเย่เทียนถามราชสีห์ขนเพลิง ข้าหมดหน้าที่แล้วต่อไปขอติดตามท่านนายน้อยราชสีห์ขนทองกล่าว อื้อแล้วเจ้าชื่ออะไรละเย่เทียนไม่ขัดข้องเพราะยังไงเขาก็มีท่านท่านแม่และท่านปู่ เป็นสัตว์อสูรอยู่แล้วการที่จะเพิ่มอีกสักตัวเข้ามาในครอบครัวก็ไม่เสียหายอะไรเลย เออข้าแม่มีชื่อหรอกนายน้อยราชสีห์ขนเพลิงกล่าวอืมมอมอมองั้นเอาอย่างนี้เป็นไรข้าจะเรียกเจ้าว่าท่านนาหลงอู่เป็นไง เย่เทียนกล่าวด้วยความดีใจและเข้าไปกอดคอราชสีห์ เอาตามนั้นนายน้อยราชสีห์ขนเพลิงกล่าวตอบ และแล้วหนึ่งคนหนึ่งสัตว์อสูรก็พากันนะงอคุยถึงเรื่องราวต่างๆทั้งคืน บทที่ สี่สิบเอ็ด ล้างแค้นหลังจากเย่เทียนได้คุยกับหลงอู่อยู่ทั้งคืนเพื่อรู้ที่มาที่ไปของหลงอู่แล้วนั้นเย่เทียนจึงบอกเรื่องราวต่างๆของตนรวมถึงต้องกลับไปล้างตระกูลจางที่ทำกับเขาแวะให้หลงอู่ฟัง และตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าที่ทั้งสองจะได้ออกจากกลางป่ากลับเข้าเมืองเสียที เย่เทียนกับหลงอู่ก็ออกเดินทางกลับเข้าเมืองทันทีโดยเย่ทียนขี่หลังหลงอู่มา พอไกลไลที่จะถึงประตูเมื่องอประมาณหนึ่งกิโลเย่เทียนก็เก็บหลงอู่เข้าไปในแหวนโลกสวรรค์ ทันทีและเดินเข้าเมืองไปตลอดทางมีหลายคนที่จำเขาได้ก็มองเขาด้วยความชื่นชม จนเดินมาถึงตระกูลจางที่เขาเคยพักอาศัยในหลายวันก่อนตระกูลจางตั้งอยู่ห่างจาก ชาวเมืองพอประมาณเพื่อความอิสระและรักษาความลับของตระกูลจึงแยกตัวออกมา เพื่อลดความวุ่นวายเย่เทียนมองอยู่คอรุ่นหนึ่งแล้วหายเขาไปในตระกูลจางทันทีแล้วลอยตัววาดค่ายกล กักขังและค่ายกลลวงตาและเก็บเสียงจากภายได้เมื่อยามเห็นจึงร้องออกมาว่า นี่ เจ้าเป็นใครเข้ามาได้ไง ยามร้องถามและเดินเข้ามาหา เย่เทียนมองด้วยสายตาเย็นชาแล้วกล่าวว่า ไปเรียกผู้นำตระกูลมา เย่เทียนกล่าวเฮ้อเจ้าเป็นใครจะให้ท่านผู้นำมาพบออกไปเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ออกไปข้าจะจับเจ้าโยนออกไปและหักขาเจ้าซะ ยามกล่าวและเดินเข้ามาหมายจะจับเย่เทียนออกไป เย่เทียนไม่พูดอะไรเอากระบี่มรกตวารีสวรรค์ออกมาแล้ววาดไปที่ยามเบาๆ แล้วยืนมองอยู่สักพักก็มีเสียงหล่นลงมา ดัง ตุบ เพื่อนมันเห็นเช่นนั้นก็ตกใจรีบวิ่งเข้าไปในคฤหาสน์ของตระกูล จางทันที ท่านผู้นำท่านผู้นำแย่แล้วขอรับมีชายคนหนึ่งบุกเข้ามาและฆ่าคนของเราไปหนึ่งคนแล้วขอรับ ยามเอ่ยเมื่อมาถึงห้องโถงของตระกูล จาง อืมมิลลิเมตร มาแล้วหรือผู้นำตระกูลจาวได้ยินแล้วพรึมพร่ำเบาๆ เขามากี่คนและไปเรียกเหล่าอาวุโสมาเดี๋ยวนี้ จางเซอรอผู้นำตระกูลกล่าว สักพักคนในตระกูลก็มารวมกัน ในห้องโถงซึ่งตอนนี้มีสีหน้าเครียดน้างอคิดถึงปัญหา ท่านพ่อเราจะเอายังไงดี จางเฟิงกล่าว มันมากันกี่คนตอนนี้อยู่ไหนอ จางเชี่ยกล่าวขึ้น มาคนเดียวขอรับและยืนรออยู่ที่ลาน หน้าตระกูลขอรับ ยามกล่าว อืมมันมีคนเดียวจริงๆแต่ยอมรับนับถือมันที่กล้ามาบุกตระกูลจางของเรา จางหยวนกล่าวพลางครุ่นคิด เราจะทำไงดีท่านอาวุโส จางเซอรอกล่าวถาม มันเป็นการดีที่มันมาเราก็ใช้เป็นข้ออ้างในการกำจัดมัน และชิงของของมัน ถ้าเราไล่วอมือกันข้าไม่เชื่อว่าจะไม่สามารถกำจัดมันได้ จางเชี่ยกล่าว เอาเป็นว่าเราไปหมดนี่แหละและช่วยกันกำจัดมัน จางเซอนอกล่าวออกมา จากนั้นทุกคนก็ออกมาที่ลานหน้าคฤหาสน์ซึ่งตอนนี้เย่เทียนยืนอย่างสงบอยู่กลาง ลานและมียามรักษาการของคฤหาสน์ล้อมอยู่เกือบห้าสิบคน โฮอาโฮอาโฮอาหลานเย่มาทำอะไรที่ตระกูลข้าหรือ จางเซอนอกล่าวออกมาเมื่อมาถึงหน้าตายิ้มแย้มเหมือนคนแก่ใจดี เย่เทียนไม่พูดกล่าวอะไรยืนมองมายังคนของตระกูลจางที่รายล้อมอยู่ และหันหน้ามามอง ทางเหล่าอาวุโสและผู้นำตระกูลก่อนกล่าวออกมาเบาๆ ถ้าไม่มีธุระข้าคงมามีได้สินะแต่ที่ข้ามาเพื่อทำการบางอย่างที่พวกเจ้าทำกับข้าแวะ เย่เทียนกล่าว ทำอันใดหรือหลานเย่ข้ามีเห็นรู้เรื่องเลย จางเซอลอกล่าวหน้าใสซื่อ โอ้นี่คงเป็นฉากหน้าและสันดานที่แท้จริงของพวกเจ้าสินะ เย่เทียนกล่าวเฉยเมย โอ้หลานเย่กล่าววาจารุนแรงไปไหมเหตุใดถึงกล่าวเช่นนั้นเล่า จางเซอลอกล่าวออกมา รุนแรงหรือเพียงแค่ต้องการของของข้าพวกเจ้าถึงกับวางยาข้าเพื่อแย่งชิง เย่เทียนกล่าว ใครจะไปทำแบบนั้นเล่าหลานเย่ จางเซอลอกล่าว ยายมีถามท่านพี่เฟิงเล่าเขาเล่าให้ข้าฟังหมดแล้วใช่หรือไม่ท่านพี่เฟิง เย่เทียนหันไปถามจางเฟิง เมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้วจางเฟิงก็กล่าวออกมาทีนาที ไม่ต้องพูดมากความแล้วเจ้าจะเอาอย่างไร จางเฟิงกล่าว เอาอย่างไรงั้นหรือชีวิตของพวกเจ้าทั้งหมดที่หมายเอาชีวิตข้าไงล่ะ เย่เทียนกล่าว ฮ่าเอาชีวิตพวกเราหรือช่างคิดได้นะระดับปตพีหายนอเลยจะมาสู้กับพวกข้าที่อยู่ครึ่งก้าวนภาอย่างพวกข้า ฮ่า จางเชี่ยกล่าวอย่างไม่พอใจ เย่เทียนไม่ตอบกลับแต่มองไปยังชายชราจางเชี่ยแล้วหายไปชั่วคอรู่ก็กลับมาอยู่ที่เดิม พร้อมกับหัวของชายชราที่ตอนนี้ตัวยังยืนอยู่แต่ไม่มีหัวและไม่รู้ตัวเองตกตายตอนหายนอ จางเซอลอและเหล่าอาวุโสมองด้วยความตกใจ หน้าซีดเหลีองและกล่าวว่า จะจะเจ้าทำได้อย่างไร เย่เย่เทียนไม่ตอบอะไรพร้อมปลดปล่อยแรงกดดันออกมาอย่างแรง เหล่ายามที่อยู่ต่ำกล่าวระดับปตพี ทรุดตัวลงด้วยความหนักอึ้งงอขยับตัวไม่ได้จางเซิงมองด้วยความหวาดกลัวพร้อมในตาสิ้นหวัง ครางออกมาเบาว่า ราราระดับครึ่งก้าวปราณสัตว์สวรรค์ จางเซอลอกล่าวอย่างเหม่อลอย ปะปะปีศาจเจ้ามันปีศาจจางเฟิงกล่าวเหงื่อไหลออกเต็มแผ่นหลังน้ำตาไหล ที่เย่เทียนมีพลังในระดับนี้ก็ตอนที่เขาเข้าไปฝึกวิชาเพื่อมอเติมในห้องกาลเวลาและฝึกพลัง เพิ่มเติมด้วยเส้นปราณจักรพรรดิมังกรทองและเส้นชีพจรและชีพจรได้เปิดแล้วหนึ่งร้อยแปดจุดทั่วร่างกายการฝึกฝนจึงรวดเร็วยิ่งนัก น้าหลงอู่เก็บกวาดให้หมดด้วยว่าแล้วเย่เทียนก็วาดมือออกมาราชสีขนเพลิงงอก็ออกมายืนมองพวกเขาพร้อมคำรามออกมา จุดโหกกิโลกรัมและแล้วการสังหารฝ่ายเดียวก็เกิดขึ้นในตระกูลจางที่ตอนนี้เต็มไปด้วยซากศพของคนในตระกูลจางหลังจากที่จัดการกับตระกูลจางเย่เทียนก็ค้นหาสมบัติของตระกูลจาง และได้ออกมาที่ท้องถนนที่จะไปโรงเตี้ยมอที่เคยพักโดยที่ชาวเมืองยังไม่รู้เรื่องของตระกูลจางเลยแต่พอเดินไปก็พบกับเด็กน้อยสองคนที่นั่งขอทานอยู่ตรงมุมถนน โดยมีเด็กหญิงนอนอยูเอที่ตักเด็กชายที่อายุประมาณสิบปีส่วนเด็กหญิงอายุประมาณเก้าปีเย่เทียนเห็นเช่นนั้นก็เดินไปหาและถามว่า พวกเจ้าใหญ่มานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะเย่เทียนถามด้วยความแปลกใจ เรียนคุณชายเราสองคนพี่น้องไม่มีบิดามารดาหรอกขอรับเราไม่มีที่อยู่ขอรับเด็กชายกล่าวพร้อมลูบหัวเด็กหญิงที่นอนอยู่บนตักด้วยเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น แต่ก่อนที่จะพูดอะไรก็ได้ยินชายชรากล่าวว่า เจ้าเอาเด็กสองคนนี้ไปด้วยเขามีกายพิเศษชายชราชิงฟงบอกแต่ไม่บอกว่าอะไรเป็นอะไรแค่ให้เขารับสองคนนี้ไปด้วยเท่านั้น เย่เทียนมองเด็กทั้งคนแล้วกล่าวว่าพวกเจ้ายินดีจะไปอยู่กับข้าไหมเย่เทียนกล่าวถามเด็กทั้งสองเด็กชายน้างอนิ่งตามองเย่เทียนแล้วมองน้องสาวตัวเองแล้วถามว่า เจ้าสนใจจะไปอยุเอกับคุณชายไหมอัญญประกาศคู่เด็กชายถามน้องสาวที่นอนอยู่บนตักเด็กหญิงผมเฝ้ารุงรังเงยหน้ามองเย่เทียนด้วยดวงตาสดใสแล้วบอกพี่ชายว่า ข้าอยากไปท่านพี่ข้าหิวข้าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วเด็กหญิงกล่าว บทที่สี่สิบสองน้องของเย่เทียนอืมถ้างั้นเอาตามที่เจ้าต้องการเด็กชายที่เป็นพี่ชายกล่าวกับน้องสาว เพราะเขาไม่ต้องการให้น้องสาววอดอยากมากกล่าวนี้ ขอรับคุณชายแม้จะลำบากข้าก็พร้อมรับใช้ขอรับเด็กชายกล่าวรับเขาคิดว่าแม้จะลำบากเพียงใดเขาก็ไม่เตองค์การให้น้องเขาอดอยาก เอาละตามข้ามาก่อนอื่นพวกเจ้าต้องไปเปลียนชุดก่อนและอาบน้ำกันเย่เทียนกล่าว แล้วพาสองพี่น้องไปที่ร้านเสื้อผ้าที่มีหลายร้านคุณชายท่านต้องการสิ่งใดเจ้าค่ะพนักงานขายสินค้าเอ่ยถามเย่เทียน ก่อนอื่นเจ้าพาเด็กสองคนนี้ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดไหมและหาชุดให้พวกเขาสักสี่ห้าชุดด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดข้ารับผิดชอบเองเย่เทียนกล่าววอ เจ้าค่ะคุณชายจากนั้นหญิงสาวก็พาเด็กทั้งสองไปอาบน้ำหลังจากนั้นไม่นานก็พาเด็ก ทั้งสองออกมาเด็กทั้งสองที่ได้อาบน้ำเปลี่ยนชุดใหม่แล้วทำให้เย่เทียนตกใจเพราะเด็กทั้งสองหน้าตาน่ารักเด็กชายหน้าตาหล่อเหลาเด็กหญิงหน้าตาน่ารักมีแววเป็นหญิงสาวที่สวยงาม เอาละข้าจะพาพวกเจ้าไปกินอาหารก่อนที่จะเดินทางเย่เทียนกล่าวก่อนพาเด็กหญิง เดินไปที่โรงเตี้ยมอที่เขาเคยพักคุณชายเชิญขอรับไม่ทราบมาว่าคุณชายต้องการอาหารหรือที่พักเสี่ยวเหมากล่าวถาม ข้าแค่แวะมากินอาหารก่อนเดินทางแค่นั้นเองเย่เทียนตอบ ถ้างั้นคุณชายเชิญด้านนี้ขอรับเสี่ยวเหมาตอบและพาไปห้องห้องหนึ่งที่พิเศษเพราะ เสี่ยวเหมาจำได้และเจ้าของร้านสั่งให้รับรองเย่เทียนอย่างดี หลังจากที่ทั้งสามเข้ามาภายในห้องแล้วเย่เทียนก็ได้ถามทั้งสองว่าพวกเขามาจากไหนนอ เรียนคุณชายเราสองพี่น้องไม่รู้มาจากไหนนอขอรับ เรากำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก พวกเราได้ขอทานเลี้ยงชีพมาดบอดขอรับ เด็กชายกล่าวอย่างฉลาดเกินวัยเด็ก เย่เทียนได้ฟังก็รู้สึกเศร้าใจและสงสาร ตัวเขาก็ไม่มีพ่อแม่แต่โชคดีที่มีท่านพ่อ ท่านแม่เหล่าอสูรเลี้ยงดูให้ความอบอุ่นทำให้เย่เทียนสงสารเด็กน้อยทั้งสองเป็นอย่างมาก แล้วพวกเจ้าชื่ออะไรกันล่ะ เย่เทียนกล่าว คุณชายเราสองพี่น้องไม่มีชื่อหรอกขอรับ พวกเราเร่ร่อนมาตลอดจนมาเจอกับคุณชายนี่แหละขอรับ เด็กชายกล่าว เย่ทียนได้ยินเด็กชายกล่าวอย่างฉลาดเฉลียว ก็รู้สึกพอใจเห็นใจเด็กทั้งสองจึงตัดสินใจรับเด็กทั้งสองเป็นน้องสาวน้องชายและกล่าวว่า มาละต่อแต่นี้เจ้าสองคนจะเป็นน้องชายและน้องสาวของข้า เจ้าที่เป็นพี่ชายเจ้าจะชื่อว่า มู่ไปและเจ้าที่เป็นน้องเจ้าชื่อว่า เมยออิงเจ้าใช้แซ่หลงของข้า เนื่องจากเย่เทียนอยู่ตัวคนเดียวไม่มีพี่น้องและเขาถูกชะตากับเด็กสองคนนี้เขาจึงอยากให้ทั้งสองมาเป็นพี่น้องกับเขา เด็กทั้งสองได้ยินดังนั้นจึงลุกออกจากโต๊ะแล้วมาคารวะเย่เทียนทันทีเพราะเด็กทั้งสองนั้นฉลาด คารวะท่านพี่เย่เทียนขอรับเจ้าค่ะเด็กทั้งสองกล่าวพร้อมกัน เย่เทียนเห็นดังนั้นจึงชื่นชอบเด็กทั้งสองมากขึ้นและพยุงลุกขึ้นแล้วอุ้มเอาเหมยอิง มานะงอที่ตักแล้วว่าต่อไปพวกเจ้าต้องอยู่กับข้าและจะเป็นน้องของข้าเย่ทียนกล่าวก็พอดีกับที่เสี่ยวเหมาเอาอาหารเข้ามา เอาละกินกันได้แล้วเย่เทียนกล่าวจากนั้นพวกเขาก็พากันรับประทานอาหารกันอย่างงอเรจอโรเอออยเต็มไปด้วยความสุข บทที่ สี่สิบสาม กลับบ้านหลังจากนั้นทั้งสามที่รับประทานอาหารเสร็จก็พากันเดินออกไปจากเมี่ยงและเข้าสู่ชายป่า แต่ต่อมาชาวเมืองได้ข่าวตระกูลจางถูกทำลายทั้งตระกูลทำให้หลายตระกูลพูดคุยถึงสาเหตุต่างๆที่ทำให้ตระกูลจางล่มสลาย ตระกูลเฟิงท่านผู้อาวุโสท่านได้ยินข่าวที่ตระกูลจางล่มสลายหรือไม่เฟิงเย่หลงกล่าวถามผู้อาวุโสของตระกูล ข้าเองก็ได้ข่าวมาเช่นกันไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดเป็นคนลงมือชายที่เป็นอาวุโสของตระกูลเฟิงหมาหลงเอ่ย ท่านพ่อข้าได้ยินมาว่าตระกูลจางได้เชิญชายที่ชื่อเย่เทียนไปที่ตระกูลก่อนที่ข้าจะไปถึงเพียงนิดเดียวข้าว่าน่าจะใช่เขาแน่หลี่ปิงเอ่ยขึ้น ข้าเองก็ได้ยินว่าตระกูลจางได้ผูกไมตรีกับชายคนนั้นเช่นกันเฟิงหมาหลงกล่าว หากว่าเป็นเช่นปิงเอ๋อว่ามาเป็นการดีที่เราไม่ล่วงเกินเขาเย่หลงกล่าว ข้าก็ว่าเช่นนั้นและต่อไปคงต้องบอกคนในตระกูลห้ามล่วงเกินเขาแล้วเฟิงหมาหลงกล่าวพร้อมครุ่นคิด ตระกูลเย่ท่านพ่อพ่อแย่แล้วข้าได้ข่าวการล้างตระกูลจางเจ้าค่ะอี้เอ๋อวิ่งเข้ามาในห้องโถงของคฤหาสน์ อืมพ่อเองก็ได้ยินมาเช่นกันเป็นผู้ใดกันที่ลงมือเหี้ยมโหดแบบนี้ยี่ยอหลางเอ่ยขึ้น แต่ที่ได้ยินมาสกูลจางผูกไมตรีกับชายที่ชื่อเยเทียนที่เป็นผู้กำจัดกองโจรนั้นเย่หยางกล่าว ใช่ใช่วันนั้นข้าเองก็ไปและได้ยินว่าคอนอสอกูลจางได้เชิญเขาไปที่ตระกูลด้วยชิวฟงกล่าว เฮ้อนี่แหละที่พ่อห้ามมีให้ทำให้เขาขุ่นเคืองพ่อกลัวจะเป็นแบบนี้การที่เขาจัดการกองโจรได้ไม่ใช่บังเอิญแน่เย่หลางกล่าว ข้าก็ว่าแบบนี้นอเอาละต่อไปหากพบเจอเขาก็ห้ามทำให้เขาขุ่นเคืองแล้วกันเย่หลางกล่าว ส่วนเจ้าตัวตอนนี้ก็เดินเขามาในป่าแล้วเรียกราชสีขนเพลิงออกมาเมื่อสองหนูน้อยมู่ไปกับเมยออิงเห็นก็รู้สึกหวาดกลัววิ่งไปหลบด้านหลังเย่เทียนทันที พวกเจ้ามีต้องกลัวไปนี่คือท่านนาหลงอู่หรือพวกเจ้าจะเรียกท่านปู่หลงก็ได้เย่เทียนกล่าว เด็กน้อยทั้งสองแอบมองมาที่ราชสีหลงอู่แอวบหนึ่งก่อนจะเอ่ยว่า คารวะท่านปู่หลงขอรับเจ้าค่ะเด็กน้อยทำการคารวะอยู่หลังเย่เทียนแต่แอบมองมายังราชสีขนเพลิงตัวใหญ่ หลังจากทักทายกันแล้วเย่เทียนก็พาทั้งสองขึ้นบนหลังของราชสีขนทองกลับเข้าป่าบรรพกาลทันที ป่าบรรพกาลพี่รองนี่ก็จะครบเดือนแล้วเทียนเอ๋อทำไมยังไม่กลับมาอีกหงเยเอ่ยขืน สบายใจได้เจ้าแสบเอาตัวรอดได้ไปหูกล่าว แต่ข้าเป็นห่วงเขานี่หงเยเอ่ยเพราะเขาไม่เคยห่างกันนานขนาดนี้แทบจะอยู่กันทุกเวลาเลยก็ว่าได้ ก็เพราะแบบนี้แหละทำให้เจ้าเทียนไม่โตสักทีซูชิกล่าวขึ้นในแนวคิดของผู้ชายคือลูกผู้ชายต้องแข็งแรงเสมอ ขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่นั้นก็มีมีเสียงเรียกเข้ามาทำให้ทั้งหมดหันไปมองกัน ท่านพ่อท่านแม่ท่านปู่ข้ากลับมาแล้วขอรับเย่เทียนร้องเรียก หงเยได้ยินนางรีบพุ่งกายอออกมาทันทีตามด้วยเชียงชีและเหล่าผู้ชายทั้งสาม พอนางเห็นเย่เทียนก็ถลาเข้าไปกอดทันทีด้วยความคิดถึง เทียนเอ๋อของแม่นางทั้งสองเข้ากอดเย่เทียนทันทีพร้อมลูบหัวลูบหลัง ของเย่เทียนทำให้เด็กทั้งสองมองตาค้างกันอยู่พอหายคิดถึงสายตาก็เจอเด็กน่ารักทั้งสองจึงถามว่า เทียนเอ๋อนี่ใครเชียงชีกลางท่านแม่รองเดียวข้าเล่าให้ฟังขอรับเย่เทียนกล่าวและพากันเข้าในปราสาท หลังจากนั้นเย่เทียนก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังอืมน่าสงสารจริงๆเป็นเชียงชีที่เดินเข้ามาโอบกอดเด็กทั้งสองคน ไปเอ๋ออิงเอ๋อนี่ท่านพ่อหนึ่งพ่อรองท่านแม่หนึ่งแม่รองเย่เทียนกล่าว และนั้นท่านปู่จะเรียกพวกท่านนะว่าท่านพ่อท่านแม่ก็ได้เย่เทียนกล่าวกับเด็กทั้งสอง รอเด็กทั้งสองก็คุกเข่าลงและคำนับแล้วกล่าวว่า คารวะท่านพ่อท่านแม่และท่านปู่ขอรับเจ้าค่ะเด็กทั้งสองกล่าว เมื่อได้ยินได้เห็นความน่ารักฉลาดเฉลียวของเด็กทั้งสองทุกคนก็พอใจและเต็มใจที่จะเอาทั้งสองมาเป็นสมาชิกในครอบครัวทันทีโดยหงเยและเชียงชีนั้นชอบเมยออิงมาก และไปหูและซูเฉินนั้นชอบมู่ไปที่เป็นเด็กฉลาด ท่านพ่อท่านแม่สำหรับนี่คือท่านน้าหลงอู่ขอรับเย่เทียนกล่าว อืมมอเจ้าสินะที่ช่วยเหลือลูกชายข้าไปหูกล่าวถาม คานวอว่านายท่านเป็นข้าเองเพียงแต่ได้ช่วยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหลงอู่กล่าวพร้อมทำการคารวะด้วยอายุและพลังตบะน้อยไก่วะทำให้หลงหูยอมรับและเรียกพวกเขาว่า นายท่านนายหญิงอื้อดีแล้วแค่นี้ก็ดีแล้วขอบใจเจ้ามากหงเย่กล่าว ขอรับนายหญิงหลงหูกล่าวเอาละแยกกันพักผ่อนก่อนเถอะพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันใหม่ชายชราหวงหลงกล่าวตัดบทขึ้น หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปโดยเมยออิงและมู่ไปหลงอู่พักอยู่กับเย่เทียน ตลอดหลายวันที่ที่ผ่านมาหวงหลงได้ช่วยหลงอู่เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นราชันขั้นสูงแล้วนั่นเองและตอนนี้ เอาละนี่ก็ถึงเวลาแล้วที่จะเล่าความเป็นมาและชาติกำเนิดของเทียนเอ๋อให้ฟังหวงหลงกล่าว และเจ้าจะตัดสินใจอย่างไรก็แล้วแต่เจ้าแล้วกันหวงหลงกล่าวแล้วเล่าเรื่องราวของเย่เทียนทั้งหมดให้ฟังพร้อมมอบแหวนที่สลักคำว่าหลงเย่เทียนแวเอาให้เย่เทียนเก็บไป เมื่อเย่เทียนได้ยินก็ตะลึงและทำใจไม่ได้จิตใจว้าวุ่นเขารักที่นี่เขารักทุกคนเขาไม่อยากจากที่นี่ไปแต่อีกใจอยากออกไปค้นหาคำตอบต่างๆมากมายในใจ เทียนเอ๋อนี่แหละคือคำตอบที่ทำไมพ่อแม่และท่านปู่ต้องฝึกอย่างหนักให้กับเจ้า ไปหูเอ่ยเพราะเพื่ออให้เจ้าได้ออกไปค้นหาคำตอบด้วยตนเองไงล่ะถ้าลูกไม่แข็งแกร่งแล้วจะไปได้เช่นใดซอเฉินกล่าว แต่ข้าไม่อยากจากพวกท่านไปเย่เทียนกอโล่ล่าวอพร้อมกอดหงเยน้ำตาไหล หงเยลูบผมของเทียนหลงแล้วน้ำตาก็ไหลออกมา และกล่าวว่ามันเป็นหน้าที่ของลูกที่ต้องทำและตามหาชาตอกำเนิดของลูกนะหงเย่กล่าว บทที่สี่สิบสี่ตัดสินใจหลังจากที่ได้ฟังประวัติความเป็นมาของตัวเองเย่เทียนก็คิดไม่ต่อกว่าจะทำเช่นไรเพราะเขาไม่อยากไปจากพ่อพ่อแม่แม่และท่านปู่ของเขาไปเขาจึงเข้าไปในปราสาทที่อยู่ข้างใน แล้วพบว่าภายในปราสาทแบ่งเป็นสี่ทิศเหนือใต้ออกตกภูมิประเทศที่ต่างกัน ทิศเหนือจะเป็นหิมะสีขาวทิศใต้อาการบริสุทธิ์ตะวันออกจะเป็นน้ำแข็งหนาวเย็น ตะวันตกจะเป็นเขตร้อนมีภูเขาไฟอย่างกับมีใครเตรียมไว้ให้เขาเขาเหาะสำรวจ จนทั่วก่อนจะเข้าไปบ่อทอเพาะในปราสาท จนตอนนี้เขาก้าวขึ้นมาระดับสวรรค์แล้วและปิดตัวเองแว้ที่ชั้นนภาชั้นต้นด้วยทักษะปิดสวรรค์ สุดท้ายเขาก็ออกมาและไปคุยกับพ่อแม่ทันที ซึ่งทุกคนรอเขาอยู่รอวอทั้งปูเอและราชสีขนเพลิง ท่านแม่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  เย่เทียนไม่เคยโตเลยมืออยู่กับครอบครัวเขา หรือมีอะไรลูกเทียน หงเย่ ตอบและเป็นคนที่เย่เทียนกอดบ่อยที่สุด ลูกมีข้อเสนอให้กับพวกท่านขอรับ เย่เทียนตอบ ข้อเสนอ เชียงชีกล่าว ใช่ขอรับข้อเสนอ เย่เทียนยิ้มเจ้าเล่ห์ว่ามาเจ้าแสบพ่อเมาชอบรอยยิ้มนี้เลย ไปหูกล่าว ฮี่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 เย่เทียนหัวเราะขึ้น รีบเล่ามาเทียนเอ๋อ ซอเฉินกล่าว คือแบบนี้นี้ขอรับถ้าท่านปู่กับท่านพ่อ ท่านแม่ไม่ไปกับข้าข้าก็จะไม่ไปไหนอขอรับ เย่เทียนกล่าว หวงหลงได้ยินก็คิดถึงคำของชายผู้นั้นให้เย่เทียนขึ้นไปหาเขาให้ได้ เมื่อเขาพร้อม แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงถามว่า แล้วจะไปอย่างไรละมันเป็นเรื่องยากที่เราจะยกไปทั้งกลุ่มแบบนี้ หวงหลงกล่าว ถ้าปล่อยเขาไปข้าก็เป็นห่วงทำไงดี เชียงชีกล่าว ข้ามีที่ที่หนึ่งจะให้พวกท่านอยู่ ท่านจะไปไหมขอรับ เย่เทียนกล่าว เป็นที่ใดเทียนเอ๋อ หงเย่ พูดพร้อมกับกอดเมยออิงอยู่ ท่านแม่ข้าจะได้ไปกับท่านพี่หรือไม่ เมยออิงถามขึ้น เมยออิงให้ผู้ใหญ่พูดกันก่อนสิอย่าเพิ่งพูด มู่ไปปรามน้องสาว หวงหลงยิ้มด้วยความพอใจที่เด็กๆเหล่านี้เป็นคนดีและฉลาดพูด เป็นที่ใดหรือเทียนเอ๋อ หวงหลงกล่าว เป็นปราสาทที่อยู่กับข้าแต่หลังจากที่มู่ไปกับเหมยอิงมีพลังพอในการผจญภัยไปกับข้า ข้าจะเดินทางไปพร้อมกับพวกเขาและหลงอู่ ส่วนท่านแม่กับท่านพ่อและท่านปู่ก็อยู่ข้างใน ถ้าไม่ตกลงข้าก็จะอยู่ที่นี่ เย่เทียนพูดขึ้นเพราะเขาไม่รู้ถึงครอบครัวเขา มีใครห่วงใยเขาไหมจึงไม่ค่อยมีความผูกพันสักเท่าใด ข้าไม่รู้แต่ข้าจะไปกับลูก เชียงชีกล่าว ข้าก็จะไป หงเย่ กล่าว ท่านปู่และพวกท่านพ่อล่ะ เย่เทียนกล่าวถาม หวงหลงมองมาทางไปหูและซูเฉินแล้วถามว่าจะเอาอย่างไร ก็แล้วแต่พี่ใหญ่เลยข้ายังไงก็ได้ ซูเฉินกล่าว งั้นเอาแบบนี้อีกหนึ่งปีค่อยออกเดินทาง ต้องให้มู่ไปกับเหมยอิงมีพลังพอก่อนดีไหม หวงหลงกล่าว ท่านปู่หนึ่งปีนานไปเอาอีกหกเดือนเราจะเดินทางกัน ข้ามีวิธีทำให้ไปเอ๋อกับอิงเอ๋อพัฒนาเร็วขึ้น ขอรับ เย่เทียนกล่าว แต่ตอนนี้พวกท่านต้องไปสร้างที่พักตัวเองก่อน เย่เทียนกล่าวทำให้ทุกคนงงเป็นอันมาก หลงอู่เจ้ารออยู่นี่ก่อนนะ เย่เทียนกล่าว ไม่เป็นไรนายน้อย หลงอู่กล่าวพยักหน้า แล้วเย่เทียนก็พาทั้งหมดเข้ามาในปราสาทมิติตัวเอง ทำให้ทุกคนตกตะลึงกันมาก มันสวยงามมาก เอาละท่านปู่อยู่ที่นี่ท่านแม่รองอยู่เขตน้ำแข็งด้านตะวันออก ท่านแม่หนึ่งอยู่ตะวันตกที่มีภูเขาไฟนั้น พ่อรองอยู่ทางใต้ ท่านพ่อหนึ่งอยู่ทางเหนือ ว่าแต่ทุกคนจะไปเก็บของก่อนไหมหรือยังไงขอรับ เย่เทียนกล่าว ไม่ละจะมีก็แต่ไปมอบอำนาจที่มีให้กับลูกน้องเท่านั้นและเก็บของบางอย่างเท่านั้น ไปหูกล่าวทุกคนพยักหน้า สวนท่านปู่อิงเอ๋อไปเอ๋อจะพักที่ปราสาทนี้กับข้าเย่เทียนกล่าว เอาละเราออกไปก่อนพรุ่งนี้ค่อยเข้ามา กล่าวจบเยเทียนก็พาพ่อกับแม่และท่านปู่ออกมาหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันและในตอนเช้าทุกคนก็มารวมกันและเข้าไปในปราสาทอีกครั้ง เหล่าพ่อพ่อและแม่แม่พากันไปสถานที่ของตนซึ่งเหมือนกับที่ที่เคยอยู่ แต่ดีเก่ามากเพราะพลังปราณสูงมากเป็นสิบเป็นร้อยเท่าเลยทีเดียว เย่เทียนก็เริ่มต้นการฝึกให้กับเด็กทั้งสองทันที และเดินไปที่ห้องโอโสถเพื่อหายามาทำการบ่มเพาะให้กลับทั้งสอง แต่แล้วก็ได้เห็นท่านปู่ชิงฟงลอยเข้ามาบอกว่าเด็กสองคนนั้นมีเส้นปราณหยินและหยางเหมาะแก่การบ่มเพาะธาตุไฟและน้ำแข็ง เย่เทียนเข้าใจ และลองใช้ดวงตามังกรดูก็เข้าใจจึงหยิบโอสถบ่มเพาะธาตุหยินและหยางมาให้ทั้งสอง แล้วเข้าห้องการเวลาไป การเวลาผ่านไปห้าเดือนเร็วกว่าเดิมหนึ่งเดือนทั้งสองมาถึงก่อกำเนิดปราณชั้นสูง เย่เทียน ออกมาแล้วเก็บปราสาทไว้ในแหวนโลกทันที